เมื่อวานนี้การเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์นะครับบริเวณแยกอโศกถนนสุขุมวิทเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างคึกคักครับผู้ชมครับคุณชูวิทย์มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการต่อต้านนโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ไป action ที่แยกอโศกนะครับโอ้โหช่วงเวลาคนเลิกงานประมาณ ห้าหก โมงเย็นมีการไปแจกเข็มกลัดแจกเสื้อนะครับ No Corruption ต่อต้านกัญชาเสรี ปรากฏว่าหลังจากที่มีการทำกิจกรรมเสร็จก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อนะครับคุณชูวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นเหมือนกัน มีการประกาศออกมาว่ามีคนเนี่ยทุ่มเงินนะครับจ้างถึงร้อยล้านเลยนะครับให้คุณชูวิทย์เนี่ยหยุดพูด หรือว่าใครที่ทำให้คุณชูวิทย์หยุดพูดได้เนี่ยก็คือการมีการลงขันกันร้อยล้านจริงๆนั่นแหละ ปรากฏว่ามีการเปิดเผยอีกข้อมูลหนึ่งคือโจมตีไปถึงทนายความคนหนึ่งนะครับไม่ได้บอกนะครับว่าทนายความคนไหนแต่ทนายความคนหนึ่งเนี่ยอาศัยช่องโหว่กฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดนี่เอาเปรียบประชาชนแล้วก็หากินแบบง่ายๆเนี่ยครับคุณผู้ชมครับบริเวณหน้าห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณชูวิทย์มีการแถลงข่าวหลังจากที่จัดกิจกรรมเสร็จนะครับพูดถึงผลร้ายของการใช้กัญชา มีการนำผลวิจัยของต่างประเทศเนี่ยมากางให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็บอกเล่ากับประชาชนที่เดินผ่านไปมาตรงบริเวณจุดนั้น บางช่วงคุณชูวิทย์มีการบอกกับสื่อว่าหากประชาชนคนไหนเนี่ยถูกทนายความคนไหนก็ตามเอารัดเอาเปรียบหรือใช้ช่องว่างกฎหมายมาหาประโยชน์เนี่ย ขอให้แจ้งข้อมูลเบาะแสมา ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองพูดในสิ่งที่มีผลกระทบต่อสังคมต่อประชาชน ไม่ได้ไปพูดเรื่องส่วนตัวของใครวันนี้เนี่ยตนเองขอแค่มารณรงค์เล็กๆน้อยๆเพื่อให้หายคิดถึงเพราะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่คนมาหาเรื่องกับตนเองมีถึงขั้นว่ามีการว่าจ้างร้อยล้านบาทเพื่อให้ตนเองเนี่ยหยุดพูดด้วย
ผม พยายามปล้นผม พยายามที่จะใช้วิธีการทุกอย่าง ถ้าพี่น้องถามผมว่าเอ๊ะชูวิทย์ เขาจะมาปล้นอะไร มันมาปล้นที่ผมครับ ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย ถามว่าผมกลัวเหรอครับผมไม่กลัว แต่มันมีสื่ออาวุโสที่ใช้เครื่องมือของสื่อ และการใช้สื่อในการมาให้ผมปล้นทรัพย์ผมโดยวิธีการไหนครับก็บอกว่าที่ผมเป็นที่สาธารณะอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องผมเป็นคนใจดีความใจดีของผมก็คือผมเปิดให้คนเขาใช้ หนึ่งผมมีรูปถ่ายมีอะไรชัดเจนว่าสิ่งเนี้ย มันเปิดปิดเป็นเวลาเป็นที่ส่วนบุคคลเสียภาษีเสียค่าน้ำค่าไฟเสียค่าดูแลจนกระทั่งผมเนี่ยไปติดคุก แต่ก็ปรากฏว่ามันมีคนจะมาปล้นทรัพย์พูดง่ายๆว่าจะมายึดทรัพย์ไปมาขู่กรรโชกผมยังไงอ่อยอ้าวไม่ขู่ยังไงอ่ะ เงินเอามาผมบอกว่าไอ้หกล้านผมรีบเอาไปทำบุญเพราะอะไรผมกลัว พอเอาไป เสร็จแล้วตัวเองเป็นยังไง ตัวเองโดนเอง โดนอะไรเอ้าก็ที่ตัวเองได้เงินมาโอ้โหแบรนด์เนมทั้งตัวแต่ผมไม่อยากพูดเพราะทนายผมแนะนำไว้ว่าอย่าพูดเดี๋ยวฟ้องเลย เดี๋ยวฟ้องเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครพ่อแม่ขายปลาทูอยู่ที่ตลาดแถวสมุทรสาคร แต่ในพริบตาร่ำรวยโดยเฉพาะผมจะพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นประโยชน์
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหนอกจากนี้นะครับคุณชูวิทย์ยังบอกอีกว่าการเคลื่อนไหวของทางด้านของคุณอัจฉริยะเนี่ยที่มีการไปแจ้งความการทำงานของสื่อมวลชนเนี่ยรายงานตามข้อเท็จจริงรายงานความเท็จจากแหล่งข่าวอย่างคนหัวล้านนี่ก็ทำให้เกิดความเสียหายประชาชนเนี่ยก็จะได้รับข้อความอันเป็นเท็จไปด้วยตัวอย่างเช่นทนายคนหนึ่งไปแถลงข่าวเรียกรับเงินจากลูกความเป็นค่าแถลงข่าวพวกคุณเป็นนักข่าวก็ไม่มีใครทราบเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าสื่อก็เป็นเครื่องมือของกลุ่มคนแบบนี้นี่ก็โอ้โหนะครับผู้ชมครับลงขันร้อยล้านให้คุณชูวิทย์หยุดพูดนี่แต่คุณชูวิทย์ก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมด้วยแกบอกเนี่ยครับเดี๋ยวต้องติดตามว่าจะไปไหนต่อแล้วเคลื่อนไหวทำอะไรครับ